สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายคลิปพิเศษค่ะ ดาวศุกร์ได้มีการย้ายเข้าสู่ราศีมังกร ส่งผลอย่างไรกับชาวพฤษภบ้างนะคะ คลิปนี้ก็เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับ ในทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ตั้งแต่ช่วงวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึง 9 มีนา 2567 ค่ะ ก็จะเป็นช่วงนี้แหละที่ดาวศุกร์นะคะ ได้มีตำแหน่งเป็นเทวีโชคนะคะ ที่สถิตอยู่ที่ราศีมังกร อยู่ ในเรือนชะตาที่เรียกว่าเรือนสุภะค่ะ ของชาวพฤษภนะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวดีค่ะ เรือนสุภะก็ถือว่าเป็นเรือนที่มีความดีค่อนข้างเยอะเลย ต้องบอกแบบนี้นะคะ ดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนชะตาของชาวพฤษภเดี๋ยวส้มจะบอกว่าทำไมส้มถึงหัวเราะนะคะ <laughs> นะด้วยความดีอ่ะต้องบอกแบบนี้นะ ในเรือนสุภะเนี่ยต้องบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของอะไร โอกาสทางด้านการเรียนนะการเรียนจบพอเป็นดาวศุกร์เนี่ยต้องบอกว่าจะมีผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์ ดีมากๆ และตัวเราเองด้วย ที่จิตใจดีงามและจิตใจช่วงนี้จะอยากเสียสละเป็นอยากเป็นคนดี นะใครที่ดีอยู่แล้วช่วงนี้ยิ่งดีเลยโอ้ยิ่งเป็นนางฟ้าเลยบอกเลย ชาวพฤษภนะช่วงนี้จะค่อนข้างที่จะ อยากจะสงบจิตสงบใจนะต้องบอกแบบนั้นนะพอ13 กุมภาพันธ์เป็นต้นมานะชาวพฤษภจะใจเย็นขึ้น นะอยากสงบจิตสงบใจ หลายอย่างมันเป็นไปในครรลองที่มันดีขึ้นนะสงบดีมากขึ้นต้องบอกว่าทำตัวน่ารักขึ้นเลยแหละ นะคะผู้ใหญ่ก็อุปถัมภ์ค้ำชูนะดาวศุกร์เนี่ยเป็นเทวีโชคนะ เป็นเทวีโชคเพราะฉะนั้นมีดวงที่จะมี ดวงเป็นมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีเศรษฐีนีมีดวงนารีหรือว่าผู้หญิงมาอุปถัมภ์เรา ถ้าเป็นในเรื่องงานเงินคืออุปถัมภ์ ให้งานใหญ่ให้เงินก้อนใหญ่ต้องบอกแบบนี้นะคะ มีโอกาสใหญ่ๆเกิดขึ้นในเรื่องงานเงินตำแหน่งดีขึ้นนะคะ แต่ด้วยความที่ว่า ส้มจะต้องบอกก่อนว่าดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนราศีคุณนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ดาวศุกร์สว่างไสวได้ตำแหน่งดีเป็นเทวีโชค ตัวชาวพฤษภเองหลายท่านค่ะ มีโอกาสดีๆในเรื่องงานเงินเข้ามาแน่นอนบอกเลย แล้ว เขามาจากอีกเรือนหนึ่งของคุณคือเรือนอริสุภะ นะคะอริสุภะส้มจะบอกแบบนี้ค่ะว่า คนที่เป็นศัตรูของคุณเนี่ยบางทีมันอาจจะมีศัตรูทางด้านอะไรบ้างศัตรูความรัก ศัตรูทางด้านความรักศัตรูทางด้านหัวใจ ศัตรูทางด้านการงานศัตรูเกิดขึ้นได้เพราะอะไรบ้างนะคะศัตรูส้มมองว่าเกิดขึ้นเพราะ ความดีของชาวพฤษภช่วงนี้ชาวพฤษภทำตัวน่ารักมาก อย่างที่บอกว่าอาจจะมีเงินมีทองที่จะไปเสียสละช่วยเหลือคนอื่นด้วย สงบจิตสงบใจน่ารัก มีคนหมั่นไส้ หมั่นไส้ในความดีของเราเนี่ยแหละคนที่หมั่นไส้ในความดีของคนอื่นเนี่ยเราไม่ควรไปให้แสง ไม่ควรไปให้ค่าปล่อยเขาไปนะอย่าไปโต้ตอบหรือไปปะทะอะไรกับเขานะ ปล่อยไปเลย ดีที่สุดเลย นะคะ ควรให้แสงแค่ตัวเองพอชาวพฤษภนะ ส่วนในเรื่องความรักก็ต้องบอกว่าก็อาจจะมี คนที่หมั่นไส้เรา นะคะนะ อาจจะเป็นในเรื่องของ ญาติก็ได้นะหรือเป็นคนที่มาแทรกในความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้ นะคะสำหรับคนที่กำลังเป็นโสดบางทีเนี่ยมีคนมาชอบเรานะคะแล้วคนกลางเนี่ยมีคนมาชอบเขาเยอะก็อาจจะมีคนหมั่นไส้เราที่คนนี้มาสนใจเรามากกว่าอะไรประมาณนั้นนะเข้าใจใช่ไหม มีเสน่ห์มากจนคนหมั่นไส้ แล้วบางทีเนี่ยคนที่มาไม่ชอบเราเป็นคนที่เขาแลดูดีกว่าเราทุกอย่างแต่มันมีบางอย่างที่เขาขาด เขาก็เลยมาไม่ชอบเราเพราะฉะนั้นเราอย่าไปปะทะนะดีที่สุดเลย มาดูกันในไพ่กันบ้าง มีอะไรบอกบ้างนะชาวพฤษภส้มถึงได้หัวเราะไงเพราะว่า มันก็มีจริงๆแหละเราก็ว่ามันแปลกเนาะแต่มันก็ดีจริงๆมีจริงคนที่แบบ เห็นเราไม่ได้ทำอะไรใครเดือดร้อนแต่ก็ยังไม่ชอบเราอ่ะ มันมีจริงนะ นี่ค่ะ9เหรียญไพ่อุปถัมภ์ มาแรงมากทั้งเงินทั้งการอุปถัมภ์ทั้งตำแหน่งค่ะ นะคะบอกเลยชาวพฤษภอาจจะเป็นฝ่ายเปย์เองก็ได้เพราะว่าตัวเองได้การ support มาแล้ว ชาวพฤษภเป็นได้ทั้ง ฝ่าย support และเป็นผู้ที่ได้รับการ support ได้ในคนคนเดียวนะคะ เนื่องจากคุณได้รับจากคนอื่นมา คุณเลยอยากจะ support คนอื่นด้วย นะโดยเฉพาะกับคนต่างวัยนะ ไม่ว่าจะแก่กว่าคุณอายุน้อยกว่าคุณเนี่ย นะจะเป็นผู้ที่ให้คุณ support หรือ support คุณอย่างโดดเด่นมากๆเงินช่วงนี้สะพัดมากบอกเลย เนี่ยก็คุณน่ารักไง นะคะเนี่ยงานโอกาสใหญ่โอกาสใหม่ นี่ค่ะ หนึ่งไม้เท้า โอกาสใหญ่โอกาสใหม่มาแน่นอนค่ะ ถ้าถามถึงเรื่องงานบอกเลยไม่ขาดได้ทำแน่ พร้อมทำเมื่อไหร่ก็ได้ทำได้เงินนะคะเนี่ย King of Wands แม้ว่าคุณจะ ไม่มั่นใจว่ามันจะยืนยาวแค่ไหน แต่คุณก็ยังรับโอกาสและทำมันได้ดีที่สุดเลย อัศวินถือเหรียญหัวกลับนะคะ หาเงินเก่งมาก รับทุกโอกาส ก็ยิ่งได้รับโอกาสเพิ่มค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ มาละ Queen of Pentacles หัวกลับ นะคะผู้หญิง บางทีอายุเยอะกว่า หรือสูงสักกว่า ส้มจะบอกว่าบางคนดีกับเรา แต่บางคนกลับมาไม่ชอบเราซะงั้น นะคะ เพราะเราอาจจะไปกันซีนเขาบางเรื่องโดยที่เราอาจจะรู้หรือไม่รู้ตัวก็ได้ นะคะ เพราะฉะนั้นก็ เขาจะไม่มาทำอะไรเราต่อหน้านะ เนี่ย แปะไม้เท้าหัวกลับ เขาจะไม่มาทำอะไรเราต่อหน้านะคะ และไม่ทำลับหลังด้วย เขาจะเงียบ แต่ชาวพฤษภจะรู้ได้โดยแบบ รู้ได้โดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นเราก็เงียบเงียบเลี่ยงๆไปเนาะ เงียบเงียบเลี่ยงเลี่ยงไปดีที่สุดนะคะ ประมาณนี้เลย นะคะ บางทีส้มมองว่าชาวพฤษภสามารถเงียบเงียบเลี่ยงเลี่ยงไปได้นะ เพราะว่าช่วงนี้จิตใจค่อนข้างสงบ ประมาณนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของปัญหาคนที่ไม่ชอบที่เข้ามาทางด้านการงานหรือว่าในเรื่องความสัมพันธ์นะ มันจะมี บุคคลเพศหญิงอยู่ นะคะที่ไม่ชอบเรานะ เพราะฉะนั้นก็เลี่ยงๆไปดีที่สุดนะคะ มาดูกันในเรื่องของโชคลาภมาจาก ชาวมีน ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันผู้หญิงหมดเลย นะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงทำงานเก่ง มาจากทะเบียนรถก็ได้ เป็นผู้หญิงที่มีเซนส์แรงก็ได้ ที่อยู่ใกล้คุณ เลขนำโชคได้ 43 นะคะ เลขนำโชคได้ 43 ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ชาวพฤษภ ขอให้ชาวพฤษภมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีความรักที่ดีทุกท่าน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ